สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง ภารกิจที่ สองร้อยหกสิบเก้าทำลายรูปปั้นศัตรูเจอกัน tier สองอเดททีฟและเดทนะครับเล่นกันในโหมดโกลัสมีรั้วสามรั้วแล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบเดี๋ยวเราลองเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนเนาะถ้าเกิดแพ้ค่อยว่ากันนะครับเฮ้ยเอาน้องรูปปั้นศัตรูเดี๋ยวเอาซอสบาทไปก่อนนะครับแล้วก็จอมเวทเนาะเอ้วันนี้เราน่าจะเล่นเป็นไอ้นี่ได้นะครับเล่นเป็นพวกอาชิดอนได้ไหมเอออาชิดอนก็น่าจะได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องตีรั้วก่อนเพื่อที่จะไปเก็บรั้วใน ส่วนถัดไปเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ผีผุดครับผม ผุดขึ้นมาทำไมครับเออตายไปซะเราก็จะพยายามเอาจอมเวทนะครับให้ได้สักสองสามตัวสองสามคนไม่ใช่สองสามตัว เพราะฉะนั้นต้องรีบเร่งไปตีบ้านตีรั้วให้แตก skin สายฟ้ามาได้ไหมเนี่ยมันก็จะแตกเร็วนะ บึ้มเข้าไปร้อยห้าสิบจอมเวทของเรา โอเคครับทีนี้ก็บึ้มไปทีนึง บึ้มโอเคบึ้มเดี๋ยวเดี๋ยวกองทัพทั้งสองกองทัพน่าจะมาชนกันตรงกลางตรงนี้เออเนี่ยแหละเราก็จะทำการบึ้มเวททะลุรั้วทะลุรั้วนี่แหละแบบนี้แหละเออเขาก็จะมาเก็บแร่ได้ช้าลงแบบนี้โอ้โห พอเขาตายเขาก็จะเกิดมาเป็นผีผุดนะ ผุดอยู่ตรงนั้นอืไปแล้วครับคนเก็บแร่ครับตายไปแล้วครับผมโอ้โห ผีพุ่งก็มาครับพุ่งพุ่งผุดผุดอยู่แถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเริ่มเอาเขาไม่อยู่แล้ว ถอยก่อนเพื่อนฝูงผีพุ่งเข้ามาพอดี โอ้โห อือหือ อือหือกลับบ้านด่วนๆโอเค ตอนนี้ต้องทำการ กันบ้านแล้วครับ มากันเยอะมากมากันเยอะแบบเยอะสุดๆแล้วสู้ยังไงครับเนี่ยคนยักษ์เหรอ โอเคออกมาช่วยออกมาสู้กันก่อน ออกมาตั้งรับกันก่อนครับจอมเวทเราอยู่ไหนครับมันจะมีอีกคนนึงนะเออเนี่ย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  โอ้โหเยอะมาก โอ้โห <laughs> มากันแบบยับยับอือหือ ตายกันแบบยับยับครับผมโหสู้ไม่ได้แฮะ ถ้างั้นเอาใหม่ จัดไปเลยครับซอสวาดเบิ่มๆครับสิบสองคนครับ เข้าไปไล่หวดเขาก่อนเลยครับ เรามากันแบบเบิ่มๆ ไอ้พวกที่ตีป้อมก็ตีกันต่อไปเฮ้ยมันผุดขึ้นมาอีกแล้วครับ มาทำไมครับหายไปครับผมตายโอเคอ่ะใครไม่ได้มีหน้าที่ตีรั้วก็เก็บแร่ไปฝั่งนู้นก็เรียกของเขาก็มีเป็นผีพงผีผุดมานะครับดูว่าใครตีตีรั้วไวกว่าฝั่งเราไวกว่านิดนึงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ตอนนี้นี่เรียกซอสบาทมาเพียบเลย ไม่ได้เอาเป็น unit อื่นออกมาเลยนะครับอ่าเราตีไวกว่าหน่อยนึง แค่หน่อยเดียวขนาดเราเรียกซอสบาทมาขนาดนี้ยังตีไวกว่าหน่อยเดียวโอ้โหเราจะไหวไหมเนี่ยของเขามีซอสบาทกี่คนครับมีซอสบาทอยู่สามคนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหลังแล้วเอา คนเก็บแร่อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สนใจใครแล้วครับผมหวดหน้า หวดหน้าโอเคกระโดดตีอย่างเดียวกระโดดตีโอเคครับผม จะหนีไปไหน อือหือหนีไปไหนตายเลยครับผมเรานะตายมันมีคนยิงธนูอยู่ข้างหลัง ล่อนักธนูมันก่อน เออนั่นแหละล่อนักธนูมันไว้ให้มันยิงเรานี่เออนั่นแหละเอาหวดเอาไม่โดนอีกอือหือ มันผีผุดใส่ขาอีก วุ่นวายจริงๆอ้าวตายไปแล้วครับเรานะ โอ้โห ปริมาณมันเยอะจัดครับ ปริมาณเขาเยอะจัด เยอะจัดจัดโอเคตายไปก่อนหนึ่ง หวดหน้าไปก่อนอีกหนึ่ง ยัดหน้ามัน โอเค โอเค มา มันต้องเล่นวิธีนี้จริงๆเหรอเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ฮะ อือมากันไม่จบ ไม่หมดไม่สิ้น โหเราไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวครับ ยื้อที่สุดได้แค่นี้ ด้วยความที่เขาพอเขาตายเขาจะเกิดเป็นผีผุดต่างๆเนาะ โอ้โห เยอะมากครับ ทั้งผีพุ่งผีผุดอะไรออกมามากมายกันเลยทีเดียว ถ้างั้นต้องเจอ skin สายฟ้าของเรานะครับ เล่น skin สายฟ้ากันดีกว่า อุตส่าห์ซื้อมาแล้วก็เล่นเล่นเขาหน่อยครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ สเปียตอนยังไม่มี skin สายฟ้าก็เอาเป็นพวกนี้มาใส่ก่อนแล้วกันนะ เออเป็นไฟมาแล้วกัน ทีนี้ต้องอัปเกรดอะไรบ้าง เอาคนเก็บแร่แล้วกันนะครับ คนเก็บแร่ให้เก่งขึ้น ยักษ์ เออ นักธนูเอประมาณนี้ ก็คือเป็นภารกิจอัพซื้อ skin ไปเลย ลุยเลยครับ ใครที่ตีรั้วก็ตีไป หน้าที่ตีเอาสายฟ้าก็ตีไป ใครเก็บแร่ก็เก็บไปครับผม เออ ยักษ์หวดเข้าไปครับ อยู่ดีๆมันก็มาโผล่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ไอ้พวกผีผุดเนี่ย มาโดนฟ้าผ่าตายไปซะ ฟ้าผ่าเปี้ยงครับผม โอเค ฝั่งเขา ฝั่งเขามาตีถึงตรงนี้แล้ว ถ้ามาตีถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็ ขอหนึ่งทีครับ เน้นๆครับ ขอ เปรี้ยง โอเค สลบกันไป ขอยักษ์อีกคนนึง โอเค หวด ผีผุด เอ้ย ไม่ใช่ผีพุ่งก็มา มันมาทั้งผุดและพุ่ง มากันทำไมนักหนาครับผม ยักษ์เราโจมตีได้ทีละสาม unit เหมือนกับจอมเวทนะครับผม มันมีผีผุดมาผุดหน้าบ้านเราอีกแล้วครับ ผุดไม่พอพุ่งอีกนะฮะเออตายไปซะ กระทืบ พื้นเปรี้ยง อีกทีหนึ่งดีไหมอีกทีหนึ่งดีไหมกระทืบพื้น พื้นพื้นพื้นแบบเปรี้ยงโอเค กระทืบพื้นกระทืบพื้นหาจังหวะกระทืบพื้นครับอีกหนึ่งที ผีพุ่งมันมาละ พุ่งมาดีนักใช่ไหมกระทืบพื้นเปรี้ยง อย่ามาครับจะพุ่งอะไรนักหนาครับ พี่ปรึกษาผมด้วยพี่จะพุ่งเนี่ย อืม เดี๋ยวนะเอายักษ์มาอีกคนหนึ่งดีกว่าครับรอจังหวะเอายักษ์ดีกว่าครับ เหยียบอืมนั่นแหละผุดกันขึ้นมาอีกแล้วผุดอะไรกันนักกันหนาครับยักษ์ด่วนๆครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้นักธนูข้างหลังเนี่ย มันรบกวนเราจริงๆแต่ถ้าเกิดเราจะกระทืบนักธนูก็ต้องกระทืบให้โดนผีธรรมดาด้วยแบบนี้ ตัวนี้ก็กระทืบได้กระทืบอีกกระทืบได้กระทืบดีอืม โอ้โหยักษ์ตายนักธนูพวกนี้นี่มันโหดจริงๆ ขอหนึ่งที ขอหนึ่งทีครับผมก็ได้ทีหนึ่งจริงๆนั่นแหละ แต่น่าเราน่าจะมียักษ์มาอีกนะ ยังไม่มาครับยักษ์ยังไม่มาครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นยิงยัดหน้าไปก่อนเปรี้ยงโอเค ต้องกลับมาตั้งรับหน้าบ้านกันเลยเหรอเนี่ยกระทืบพื้นถึงไหม ถึงโอเคถึงกับสลบเหมือดกันไปเลยทีเดียวไอ้คนเก็บแร่จะไปไหน โอ้ยคนเก็บแร่มันวิ่งไปเก็บแร่ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระทืบพื้น ไม่ได้โดนใครเลย เปรี้ยงเข้าไปครับผมผีพิษใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ผีพุ่งใช่ไหม ยักษ์อยู่นี่หนึ่งคนกระทืบพื้นไปก่อนหนึ่งที หายโอเคเฮ้ยทำไมทำไมคนเก็บแร่ไม่กลับบ้านครับ เปรี้ยงตายเอ้ยไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหม ดื้อใช่ไหมเราดื้อใช่ไหม ดื้อก็ตายซะยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตาย อ้าวตายว่ะโอเคตายก็ได้แต่ตอนนี้คาสเซิลอาชิดอนเขายิงลักยักษ์เราสบายเลยเราไม่มีตัวจุกเลยนะครับมาแล้วครับผมฝั่งนู้นกระทืบหนึ่งที ปึ้ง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 แล้วกระทืบอีกหนึ่งที เร็วกระทืบกระทืบเร็ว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 เออนั่นแหละตายกันให้หมด ตายกันหมดไม่พอพี่เกิดมาเป็นผีผุดอีกครับ เอ้ยไม่เกิดมาเป็น dead อีกรีบเอารีบเอาป้อมก่อน เออนั่นแหละไม่งั้นเราจะแย่นะครับ โอ้โหต้องอัพต้องซื้อ skin ต้องอัพและใช้ skin ด้วยภารกิจนี้โคตรเถื่อนเย่สองหกเก้าผ่านต่อไปสองเจ็ดศูนย์ภารกิจสองร้อยเจ็ดสิบนะครับโทโซฟิไลและบัตเบดครับจะร่วมทีมกันคิชูและทยอสมาช่วยเราเล่นแบบ deathmatch อีกแล้วโอ้ยยากแน่นอนแล้วก็สามารถคำนวณ unit ทุกรูปแบบนะครับเราจะเริ่มเหมือนเดิมก็คือเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก่อนนะครับถ้าพี่อาร์มแพ้เราค่อยว่ากันเนาะ ไปครับเราจะยืนอยู่หน้าบ้านครับยืนอยู่หน้าบ้านแบบยืนแบบหน้าบ้านเลยครับไม่ต้องอะไรมากครับนี่มาเลยยืนหน้าบ้านแบบนี้เลยเออนี่แหละ แล้วเราก็ตีเขาครับโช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 โอเค นี่แหละอยู่มันอย่างนี้แหละเหมือนเดิมครับถ้าเล่นภารกิจประมาณนี้ เราก็จะใช้อาเทยอสยืนประมาณนี้ ไงเป็นไงตีแรงตีเร็ว เรากำลังจะได้จอมเวทนะถ้าพูดถึงนะครับแต่ยังไม่เอาจอมเวทครับเอาคนเก็บแร่ก่อนครับมากันแล้วครับผมจะไปไหนจะไปไหนเพื่อนโอเค อย่าให้นักธนูมันทำงานได้แค่นั้นแหละจบแล้วเราก็กลับมาเก็บแร่ครับอ่ะสลับกันไปครับเรากำลังจะได้จอมเวทคนที่สองแล้วนะครับโทโซนฟิไลและบัตเบดรวมกำลังกันฝั่งเราก็จ้องจะเล่นเขาอยู่หน้าบ้านจริงๆถ้าเกิดเราใช้เป็นไอ้นี่นะครับอ่าอาชิดอนเนาะก็จะมันเหมือนกันนะครับ บึ้มหายไหมโหอาเทยอส อาเทยอสรับศึกครับผม โอเคจะไหวไหมเนี่ยอาเทยอส อาเทยอสไหวไหมเนี่ย อ่ะได้จอมเวทอีกคนนึงครับ ถ้าเกิดมีมาลิคอยฮิวให้ด้วยนะมันจะดีมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยว minion อ่ะนักธนูมากันเพียบเลยครับมากันทำไมเยอะแยะครับผมทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เออโดนเราใช้ bug มันคือ bug นักธนู นักธนูถ้าโดนติดตัวมันจะยิงไม่ออกแล้วพอหลังๆ minion มันจะรับศึกให้เรานะครับ minion จะแทงให้ละยังไงครับผมยังไงยังไงมากันยังเนี่ยซ้อมแทงไว้ก่อนเลย มากันแล้วครับผมบัตรเบสครับ บึ้ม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 หายยังไม่หายครับไอตัวไม่หายก็ไปตีจอมเวทเราเราอยากให้เขาตีจอมเวทเราได้ นั่นแหละ จบโอเค จอมเวทคนที่ห้ากำลังออกมาครับเราก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยยืนประมาณนี้ครับแต่บัตรเบสเขาตีแรงมากเลยนะต้องระวังนะครับคิชูนี่ก็คืองานสบายที่สุดละไม่ค่อยยิงอะไรกับเขาหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอมเวทก็จะกวาดนะครับ มาแล้วครับผม บึ้ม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 นั่นแหละ เราอยากให้นักธนูมันทำงานได้ ชึกชึกชึกประมาณนี้ครับ ยืนติดนักธนูไว้ โอเค จอเวทตายไปบ้างไหมน่ะ จริงๆจอเวทเรามีกี่คนห้าคนยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายสักคนเลยครับ ประเด็นคืออาเทยอสห้ามตายอ่ะเออถ้าอาเทยอสตายนี่คือจบชีวิตจบสิ้น โชโช บึ้ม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 นั่นแหละอาเทยอสตายยังเนี่ยยังยังยังไม่ตาย ไงเป็นไงจอเวทอีกคนหนึ่งมาแล้ว มาแล้วครับผมบารอนบัตเบดครับ มาก็มาครับเราก็แทงครับทีละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบครับผม จอมเวทก็บึ้มเวทใส่ไปบึ้ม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 นั่นแหละบารอนบัตเบดใช่ไหมเราอยู่ไหนครับอ้าวเราตายไปแล้วครับ อาเดยอสตายไปแล้วครับผม โธ่เอานี่แล้วกันเอาเจ้าสเปียตอนตัวนี้โยนหอกใส่ก็น่าจะได้มั้ง ชึกสี่ร้อยโอเค ผมไม่ต้องโยนก็ได้ครับแค่นี้ก็ตายแล้วจบโอเคสองเจ็ดศูนย์ผ่านแล้วเราก็ไปรอภารกิจในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม